เหรอจอดคิวรถกูไว้เหรอ
นี่ระหว่างทาง
แต่เขากะโหลกอะสวยนะพี่ตุ๋ยชายหาดเนี่ยสะอาดสะอ้าน
ยังสวยงามเหมือนเดิมนะค
ไปแวบ
และ
ะ
เลยไปตอนค่ำๆแล้วก็รีบออก
เงียบ
นี
มา
ไปช่วงหลังนี่เงียบมาก
่ ระหว่างทางจากคีเวสไป
ไปอามี่
เดโทนาไมอามี่นะคะ
มันจะมีค่ายทหารอยู่นะตรงนั้น
ความสวยงามยังเป็นไปได้ตลอดทาง
ยังไม่ได้เข้าเลยถ้ำเขากะโหลกอ่ะเพราะว่าไปวันนั้นก็โกง
นี่ค่ะ
ไม่ให้เข้า
นี่ค่ะ
ไปแต่ไทยตรงเขากระโดดก็ไทยตรงชายที่เขา
ด้านนี้เป็นสะพานคนเด
ตรงวัดเขาขาย
แล้ววัดมีวัดอิ
น
ปลา
ยู่วัดหนึ่งสวยมากโบสถ์อะ
คนก็จะเดินเล่นนะคะ
เออ
ที่เขากะโหลก
ชมทิวทัศน์ ฝั่งมหาสมุทรนะคะ
ก็รีบออกมาเหมือนมันจะค่ำเลย
นี
ที่ไปกั่บโต้เนี่ย
ค่ะ
อ่ะ ไปกระโต้ไม่ได้ไปไปถ่ายนั้น
อ่ามาฝั่งข้างหน้า
ไปกระโต้ก็ไปที่ไหนแล้ว
แล้วฝั่งทะเลด้านนี
ไปหลวงพ่อทวดไปไม่ใช่เหรอ
้
ไป
อ่าไปวัดห้วยมงคลแล้วก็ไปไอ้ถ้ำนั้นแล้วก็ถ้ำปิด
ได้วัดหลวงพ่อทวดมาว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นะคะ
ปากน้ำปานน่ะถ้ำที่มนว่านครอะไรนะ
ถ้ำพญามหานคร
อ่า นั่นแหละจะไป
แต่เขาไม่เข้า
ปิด
ปิด
ไม่ให้เขาปิดอืม
เขาปิดไง
มันต้องนั่งเรือไปใช่ไหม
จะเป็นทางรถสวนกัน
ต้องนั่งเรือต้องนั่งเรือ
เออใช่ใช่ใช่มีป้าคนนั้นบอก
รถสวนกันแล้วก็
เขาพี่ตือเราพาไป้
ขางๆเป็นทะเล
หัวหินน่ะ
ข้างๆก็จะเป็นทะเลทั้งสองข้างเลยนะคะ จะมีต้นไม้แบบชายเลนอยู่สองข้างทาง มีบ้านสวยงาม
For forty-four miles, continue straight.
อยู่ ที่เกาะนะคะ ริมทะเล เดี๋ยวขึ้นต่อไปก็จะมีขึ้นสะพาน อีกช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จะเป็นคล้ายๆกับมันไม่มีเกาะต่างๆเลย มันจะเป็นมหาสมุทรทั้งสองข้างเลยค่ะ อืม รถจอดชมวิวเหรอเนี่ย
ชมวิวนะตกปลา
อืม
วิวทะเล
ตกวิวตกปลากันไปเรื่อยๆค่ะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็น
เนี่ยอยู่ตรงถนนกลางทะเลอย่างนี้ถ้าพายุมานี่น่ากลัว
สะพานยาวไปเรื่อยนะคะ
รถลอยลงทะเล ไม่มีใครช่วยได้
น่าเล่นมากเลยเล่นน้ำ
สะพานข้างๆเป็นสะพานคนเดินนะคะคนจะเดินตกปลาอยู่สะพานเล็กๆข้างล่างข้างๆจะมีคนยืน
น้ำมันสีไม่เหมือนบ้านเราทางใต้ทางนั้นนะ ทางใต้บ้านเรามันสีจะเข้มกว่านี้แสดงว่าที่นี่ไม่ลึกมาก
ไม่เลย
ตกปลา ช่วงนี้รู้สึกจะไม่ไม่มีเกาะนะ
สุดสายตาป้าร้องเพลงหน่อย
สุด
ใจสุด
สุด
สาย
สายต
สายตา
ตาจ
า
ขอบฟ้าสี
น
สี
จนฟ้า
คราม
คราม
สีขาม
แอบสุดแดนสยาม
สยาม
ให้ลูกให้
นู
รัก่
นตรงช่วงนี้เป็นช่วงเวิ้ง
ได้ เหมือนคนเมาเลย
คนละคีคนละคีคนละคี
ช่วงเวิ้งไกล
ลูกกับอากาศ
เลยนะคะ
องอาจถนอม
อ๋อ ขี้เมาตอนดึก ขี้เมาตอนดึก
เราก็มีความสุขสนุกสนานไปเรื่อยๆนะคะ
เหมือนจะได้แต่ไม่ได้
เมาเต็มที่แล้วกันนะ
เหมือนจะได้แต่ไม่ได้
นี่ค่ะทะเลสองฟากฝั่ง
อุ้ยสวยจริงๆไปกับเมื่อวาน
ระดับนี้น่าจะเป็นโอเชียนเลยนะคะ ตรงนี้มันจะไม่มีเกาะไม่มีอะไรกว้างออกไปเลย
แดดมันส่อง
รอบนี้อากาศดีกว่า
เท่าเทียมกัน
มองเห็นออกไปถึงนู่นไกลจดขอบฟ้าเลยค่ะ
ถึงภูเก็ตไหม
ทะเลแสนงาม
นี่ค่ะมองจะมองเห็นไกลจุดขอบฟ้าทั้งสองข้างเลยนะคะ
อะไรนะ ท้องฟ้า ใส เป็นเด็กๆเลย
เห็นถึงภูเก็ตไหม
นี่ค่ะ ถ้าฝั่งนี้จะมีรถสวนนะคะ ก็จะมีรถมาสวน นี่คันแดงมาแล้วป๊า
ป้าบนอะไร
ด
คาการ์เด้นคำใช่ไหม
Car Garden come แล้ว Red Car Garden come แล้ว
ต้องให้ไลอ้อนมาร้องไลอ้อน ขึ้นเพลงอะไรได้หมด
รถสีแดงสวนมา
เด็กมันได้ อากาเด้นคำเหรอ
โอ้นี่เป็นเกาะนะคะเนี่ยเกาะที่อยู่ตรงกลางเลย
โอ้ยไลอ้อนเนี่ยยังสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ แต่ปลายอะไรของแกน่ะ
เอาไป
กะ เกาะ
พายพายกระซิบ
เกาะนี้อยู่กลางเลยนะคะเนี่ย
หาพายใครพายพายกระซิบเหรอ
เนี่ยพี่ก็เพิ่งรู้จักปลายตอนนี้แหละตอนมาอเมริกานี่แหละ
มนเพิ่งรู้จักเออเหมือนกันมนก็ไม่เคยได้ยินชื่อ เพราะเราไม่ได้ติดตาม
นี่อะค่ะ เกาะนี้อยู่กลางเลยนะคะเนี่ย
เจาะลึกค่ะเจาะลึก
เกาะเล็กๆนะ
เนี่ยสวยงามมากเลยเกาะอันนี้คืออยู่ตรงกลาง แล้ว แล้วพ้นเกาะไปนี่ พ้นเกาะอันนี้ไปก็คงจะเป็นสะพานต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้
อ๋อนี่ก็สีชังเนี่ย
เกาะอันนี้นะคะ นี่ นี่เข้าเขตเกาะแล้วตรงนี้
มันบังหมดเลย
จะจอดชมวิว
จะมองเห็นบ้านเรือนของคนอยู่นะคะ
ผม
นี่
มันจะซูมซะหน่อยผมยายเต็มเลย
ผม
ต้องเอียงมาข้างนี้
นี่เลยค่ะ
เออ
เกาะ
ผมใคร
ผมยาย
ผมยายเลยดิ
ลุงเขาจะนอนไปกวนกันทำไมเนี่ยฮะ
ยายไหน
นี่ค่ะ นี่เกาะคือบ้านเรือนที่เกาะนี่นะคะ สวยงาม อื
รอบที่แล้วขามาแกก็ถ่ายเลยนะ
ม สวยงาม
แกก็ถ่าย
ขากลับ <chuckles>
หมายเหตุไว้ด้วยนะ
นี่ค่ะ สวยง
ขากลับ
มีขา
าม
มา
ล่องกับขาขึ้น
ไม่ขากลับพูดว่าไง ขาขามาพูดว่าไงขากลับพูดคนละอย่างกันเนี่ยสิ อันนี้
นี่ค่ะ นี่นี่นี่ที่มีต้นไม้
ใช่ถูกต้อง
<chuckles>
ต้นไม้สีเขียว
ต้นไม้ อ่า
มีเสียวฝาไฟด้วย
นี่ค่ะ แล้วก็มีถนนนะคะ ถนนเนี่ยเขาก็จะตัดผ่าแผ่นดินส่วนตรงนี้มันยื่นออกไป
แถวนี้ก็ไม่มีป่าโกงกางเหมือนบ้านเราเนาะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก
นี่ผ่านทะเลนิดหน่อยตรงนี้นะคะ
โกงกลางนะแต่ว่ามันมีหลายพันไง
อืม
โครงการโน่นนี่นั่นซึ่งเราไม่รู้จักค่ะ
ทะเล
ไม่งั้นมันก็อยู่ไม่ได้ไง
สองข้างทางนอกทางโน้นเนี่ย ก็จะเป็นป่า เป็นเป็นป่าแล้วก็ต่อ ไปเป็นทะเลนะคะ
ชัง ชังแต่ชื่อ
นี่ค่ะทางนี้
เกาะ นั้นหรื
<chuckles>
อ
จะชังใคร
จะชัง ใคร
<chuckles>
โอ้
ขอ
สุนทรีค่ะมีความสุขนะคะ
แม่ดวงใจ อย่าชิงชัง
อย่าชังเจียง อย่าชิงชังอะไรอย่าชังจริง
อือ
เหมือนชิงชังอะไรเงี้ย
โอ้โฮ โอ
แอลแอล้แอลแอล
เก่ง คนแต่งนี่เก่ง
สี จัง ชัง
Do not pass
แต่ชื่อ
เกาะนั้นหรือ จะชังใคร
จะชัง ใคร
ใครนะร้อง
ขอแต่
แต่ แม่ดู
อันนี้เกาะสีชังนะคะ อ้าวไม่ใช่
อย่าชังจริง
อย่าชัง
<chuckles> ไม่ใช่ค่ะ
ที่ชิงชัง
ไม่ใช่เกาะสีชังนะคะนี่ <laughs> ทางกลับไมอามี่นะคะ <laughs>
มีหน่วยนิวแซนด้วยนะ
อา ไม่ใช่เกาะสีชังค่ะ
อันนี้เกาะสีดา
<chuckles> นี่มันลอง
เกาะเกาะสีข้าง
ลองคีค่ะ เห็นไหมคะป้ายลองคี <chuckles> นี่รถมาแล้ว เข้าลองคีแล้ว อืม ถึงลองคีแล้วก็ขอลงคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ที่เกาะสีชัง อ้าวไม่ใช่ค่ะ <laughs> เป็นที่เกาะที่ลองคีค่ะ นี่ค่ะ
Where you gonna turn? Where are you going to turn?
ไม่พอแกเห็นป้ายปุ๊บแกรีบลง <laughs> แกได้อ่านป้ายจะได้รู้
<chuckles>
เราจะได้ถูก
นี่ค่ะ
เอาว่าไปเรื่องลองคีอ่ะ
ลองคีแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะลงคลิป
ลองคีแปลว่า
น่าจะ
ก่อน
กุญแจยาว
จบแล้วแค่แค่นี้ก่อนนะคะ
เออลงคลิปก่อนนะคะ ถึงเกาะสีชังแล้ว อ้าวไม่ใช่ ต้องลองคีค่ะ
ตอนนี้มาเกาะเลตอนแล้ว
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ